เมื่อเราเดินกันเข้ามาข้างในพี่โย
ใช่
เราทราบถึงกลิ่น ของความคลาสสิก
อืม
ที่ของเจ้าของบ้านแล้วก็เจ้าของรถด้วย
อืม
โอ้โหมีเลย
คือทุกซอกทุกมุม
ทุกซอกทุกมุมพี่ต้องบอกงี้จริงๆเลยเพราะว่าลักษณะการเก็บของลักษณะอะไรทุกอย่างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
นะ อืม
อ่ะแล้วมาถึงเจ้าตัวรถที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมเป็น รถที่ทุกคนรู้จักกันดีแล้วก็เป็นที่ต้องการเป็นที่หมายปองของคนเล่นรถคลาสสิกนะครับทั่วๆไป
ใช่ อืม
สำหรับเจ้าตัวรถมินินะครับก็จะมี2คันให้ดูนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับเท้าความไปนิดนึงนะครับเจ้ารถมินิเนี่ยผลิตตั้งแต่ปี 1959 นะครับผม body รถลักษณะแบบเนี้ยเขาเรียกรถมินิแต่ทีเนี้ยการเรียกที่ถูกวิธีตามสำหรับคนเล่นรถก็คือต้องมีคำยี่ห้อนำหน้าขึ้นมานะครับปี
ใช่
1559 จนถึงปี 1970 กว่าๆข้อมูลเป๊ะครับข้อมูลเป๊ะอันนี้เล่นอันนี้เล่นมาเยอะเราเคยรีวิวเราเคยพูดไปแล้วในท้อง
โอ้โหทำไมข้อมูลเป๊ะเลยอะครับ อ๋อ
ใช่
เรื่องหนึ่งของรายการเรานะครับ ก็จะมี2ยี่ห้อเป็นออสตินกับมอริสนะครับในประเทศอังกฤษที่ผลิตเพราะฉะนั้นวิธีการเรียกถ้าเป็นมอริสเขาก็จะเรียกว่ามอริสมินิ
มอริส นะ
ถ้าเป็นออสตินก็จะเรียกว่าออสตินมินินะครับแต่บ้านเราเวลาเห็นรถพวกนี้รถออสตินรถออสติน
อ่าใช่
นี่มันคือการเรียกที่มันค่อนข้างคลาดเคลื่อนไปสักนิดหนึ่ง
อืม
แล้วส่วนในปี 1970 กว่าๆนะครับถึงปี 1999 สายการผลิตจะถูกโอนไปให้กับโลเวอร์
โลเวอร์
เราก็จะเรียกอันนั้นว่าโลเวอร์มินิ
โลเวอร์ใช่
ซึ่งคนที่อยู่ตามแวดวงเชียงกงหรือว่าอะไหล่เก่าญี่ปุ่นจะเห็นค่อนข้างเยอะที่เอาเข้ามาในบ้านเรานะครับผม
อืม
แล้วปัจจุบัน
ครับผมปัจจุบัน
BM
BMW
อ่า
ใช่
เทคโอเวอร์ไปก็เป็นมินิคูเปอร์ตัวใหม่
ใช่
ข้อมูลผมเปิ๊กข้อมูลผม
อ่า
โอเค
เปิ๊กอืม
อ่า
อ่ะก็สำหรับความแปลกของมินินะครับ สำหรับตัวนี้ ไม่เหมือนชาวบ้านเขาธรรมดาเราเห็นเป็นตัวเก๋งตัวอะไร
ใช่
แต่วันเนี้ยเราได้เห็นมินิที่เป็นปิกอัพคุณผู้ชม
และสภาพสมบูรณ์มากๆอืม
สภาพสมบูรณ์พี่ ปิกอัพนะครับก็จะอยู่ใน ซีรีส์ Mark 1ของทั้ง
มาร์ควัน
Morris Mini ทั้ง Austin Mini
ออสติน
ครับผมก็พื้นฐานต่างๆก็ใช้อะไรร่วมกับ Mark 1แต่ว่าทีนี้จะแตกต่างกันที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นประกับคอพวงมาลัยนะครับ
อืม
ปุ่มสวิตช์ต่างๆก็คล้ายๆกันมีรายละเอียดนิดนึงแล้วก็ที่ไม่เหมือนก็คือไฟท้ายนะครับที่ชัดๆไฟท้ายจะเป็นเกือกม้าแต่ว่าเป็นตัวยาว
จะเยอะ ใช่
เขาเรียกไฟท้ายรองเท้าเกือกม้า
อืม
อ่ะ คร่าวๆกันไปแล้ว2คันเลยแต่ Mark One นี่เราเคยให้ดูกันไปแล้วนะครับก็อย่างที่ลักษณะที่เห็นกระจังหน้าคันธนูนะครับพวงมาลัยรถเมล์ กระจกสไลด์นะครับมีราง
ใช่
แล้วก็ประตูประกับนี่
ใช่ที่สำคัญ
ที่สำคัญโอเค
คือจุดเด่นของมาร์ควัน
เด่น ของ Mark One อ่ะแล้วอย่างพี่โอมินินอกจากตัวเก๋งกระบะแล้วยังมีตัวอะไรอีกพี่
แวน
อีกตัวนึง
ที่
แวน
เป็นรุ่นที่ค่อนข้างหายากพอสมควรใกล้เคียงกับกระบะ
เป็นแวน หายาก ครับผมปัจจุบันก็ยังมีนักสะสมนักเล่นรถนิยมเอารุ่นเก๋งมาแปลงเป็นกระบะเป็นแวนนะก็มีนะ
ใช่
โดนจับไหม
ถามว่าไหมมีปัญหาเรื่องทะเบียนนิดนึงเพราะว่าถ้าทะเบียนรถธรรมดานี่มันจะลง รถยนต์นั่งส่วนบุคคลรย1 แต่อันนี้จะเป็นรย2
รถยนต์นั่งใช่ อ่า
กระบะ
แสดงว่าโดนจับ ถ้าแปลง
ก็มีจริงๆถ้าเราไปแจ้งวิศวกรขนส่ง
ถ้า อ่า
ก็มีสิทธิ์ที่จะทำได้อยู่
คือถ้าวิศวกรตรวจสอบให้เราสามารถขึ้นทะเบียนได้
อ๋อ
คือตรวจคือว่าความปลอดภัยทาง safety ใช้งานจริงบนท้องถนนได้
จริงๆถ้าพี่โอเอาตัวเก๋งมาตัดแปลงเนี่ยดัดแปลงเป็นกระบะจะง่ายกว่าแวนนะพี่เพราะแวนต้องมีประตูหลัง
ใช่มันต้อง
ซึ่งหายากกว่าเยอะ
ใช้อะไรและอุปกรณ์เยอะ
อ่ะ
เยอะขึ้น
แล้วพี่โยนี่ตัวแปลงเลยนะ
โดด
เฮ้ย
แปลงเป็นพวกเก้าอี้พวกอะไรพวกเนี้ย ฮะ
เคยทำอยู่เป็นเฟอร์นิเจอร์อันนั้นเราเอาเศษมาทำ
เออ
ใช่
ที่เขาทิ้งแล้ว
คือชนชน
โอเค
ทนทนไป
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวไม่จบในสายของ bubble car นะครับก็ไม่ได้มีแค่เฟียสมีแค่มินิ
อ่า
อีกตัวหนึ่งพระเอกของเราลืมมันไม่ได้เลยนี่ Subaru N360
ใช่ รถ
ซูบารุโอ้เดี๋ยวผมต้องรีบหา
ด้านหลัง
รถรถที่เราเคยลุยขี้
เลย
รถที่เราเคยไปลุย
ดินขี้โคลน
อ๋อ
ที่ดินที่โคลนแมลงเม่า
ไอ้คันที่แบบเละๆไม่
เพื่อจะ ใช่
ในท้องเรื่องตามรอยดร.สลัม
สวย อืม
อืม
ลุยขี้โคลนกันไปที่สุพรรณ
อืม
แมงเม่าเพียบเลยเพื่อไปตามหาซาก Subaru N360 แต่วันนี้เรามาดูตัวเป็นๆนี่
ใช่ ที่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว
สวยนะ คันนี้สวย
แล้วไม่ได้อยู่ในพิพิธภัณฑ์ด้วย
ใช่
นี่ตัวนี้ดูด้านหลังมา ถ้าพูดถึง bubble car เนี่ยตัวหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้
ใช่
สำหรับเต่าทองขนองเดชของญี่ปุ่นตัวนี้ Subaru N360
แล้ววันนี้เรามาได้เจอตัวเป็นๆที่สมบูรณ์
ตัวเป็นๆที่สมบูรณ์ด้วย
อ่า
ไม่ต้องไปตามหาซากกันเหมือนเมื่อก่อน
ใช่ไม่ต้องเหนื่อย
<laughs>
สมัยนั้นโหลำบาก
โอ้ลำบากมาก
ลำบากมาก
อ่ะฮะแล้วที่สำคัญเจอในที่ที่ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ด้วยใช่ไหมพี่โย
ใช่ ไม่
เรา
ไม่คิดว่าเมืองไทยจะมี เยอะขนาดนี้
แต่ทีนี้พี่เขาไม่ได้มีคันเดียวด้วยนะพี่
ใช่
ยังมีด้านนอกอยู่
อืม
แต่ว่านี้เรามาดูที่อาจจะคับแคบไปนิดนึงนะคุณผู้ชมในสำหรับท้องเรื่องเปิดกรุบุกบ้าน
อืม
ไม่คราวนี้เราต้องขอแก้ข่าวหน่อยแต่ก่อนบอกว่าเมืองไทยมีไม่กี่คัน
เซียน เป็นไงครับ ก็อันนี้เราต้องบอกจริงๆแล้วมันก็คือไม่กี่คันจริงๆด้วยแหละแต่ทีนี้เราก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน
ใช่
ใช่
อืม
อยู่ที่มือใครบ้างอยู่ที่กรุไหนอยู่ที่เซียนคนไหน
อืม
วันนี้มีโอกาสมาได้ชมแล้วเต็มๆกันเลยดีกว่าอ่ะลักษณะเด่นอีกอันนึงยังไงพี่โยสำหรับเจ้า N360
ก็จริงๆแล้วพวกนี้ก็ลักษณะคล้ายๆเฟียสเหมือนกันนะ
ครับผม
คือช่วงลงช่วงล่างอารมณ์อะไรบาง
เป็นรถในยุคในปี5 ปลายๆนะฮะ
ใช่
หนังการ์ตูนนี่
แล้วตัวหนัก
อืม
ใช่ไหม
เนี่ยเป็น ragtop เปิดเอ้ยเป็นหลังคาเปิดได้เหมือนกันนะพี่
เปิดได้แต่เป็นไม่ได้เป็นผ้าใบ
นะฮะ ใช่
เป็นโลหะ
อือฮึ
การ์ตูนเรื่องอะไรนะ
อาราเล่ด็อกเตอร์สลัม
อะไรด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์สลัม
แล้วเราก็มาพี่เลนดูกันแต่ตัวที่เราเคยไปดูที่ ท้องเรื่องตามเราด็อกเตอร์สลัมเนี่ยจะเป็นตัวยาวกว่านี้ใช่ไหมพี่โย
เป็นตัวยาวกว่านี้ใช่
มันมีพิเศษกว่านี้อีกอันหนึ่ง
ใช่
อันนั้นหายากจริงหายากจริง
หายากนะหายากจริงนะฮะ อ่ะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็คร่าวๆกันไปนะครับคุณผู้ชม Subaru N360 ยังมีอีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ 360 เนี่ยสำหรับเจ้าตัวเต่าทองเนี่ย ช่วงหลังจะเกิดการพัฒนาขึ้นมาจะมีบางตัวที่หน้าไม่ใช่แบบนี้ละจะเป็นตัวเรียบเหมือนรถคล้ายๆรถ
อ่า น่าจะตัดแล้ว
หน้าเป็นหน้าตัดละคล้ายๆพวกเทคโนโลยีเหมือน
อืม
Honda ในยุค
อ่าใช่
ตัวนี้
เก่าๆนะ
ใช่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
นี่
อ่า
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 นี่เขาเรียกว่า Subaru R2
52
ก็เป็นเครือญาติสำหรับเจ้า N360 กัน
อืม
อ่ะ รีบไปดีกว่าพี่โยยังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวดูฝั่งนู้นด้วยเปิดประทุน2คันเจ๋งๆแนวๆ
อ่าครับ
ไปครับ
แล้วก็มาถึงเจ้าเปิดประทุนคันงาม
ใช่
ของแดงที่ไทย
โอ้สีแดงสดเลยอันนี้
อืม
นี่ข้อมูลเป็นไงครับคุณต้นครับ
เออนี่ Honda S 600ผมหามาแบบหน้าคล้ายหน้าคล้าย
วางให้กล้องดูดิ
อ่า
นี่
นี่ครับ
ก็เป็นรถอีกตัวที่ค่อนข้างหายาก
หายาก
อืม
โอ้หายากเหมือนกันนะครับเนี่ย
64ถึง 66 นะตัวนี้
ใช่
อ๋อ
ก็เขาเรียกยังไงอะ
รถคลาสสิกรถคลาสสิก
เราจินตนาการเมื่อก่อนอะรถเปิดประทุนเราก็คิดว่าเอ้ยไปกองอยู่ฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปจริงๆรถญี่ปุ่นเขาก็ทำมาเหมือนกันนะพี่
อ่า ใช่
นอกจากตัวเจ้า S 600จริงๆมันมี6 500
อ่ามีตั้งแต่ 350
600 800ใช่ไหมพี่โยแล้วจะมี
อ่าใช่
Honda ที่มันเปิดประทุนลักษณะแบบนี้ตัวเล็ก
อ่า
ตัวนั้นจะเป็นตัว
350
อันนั้นยังเยอะนะพี่เมืองไทยยังพอมีอยู่แต่ตัวเนี้ยผมว่าน้อย
อ่าใช่ คือยุคนั้นมันเข้ามาขายในเมืองไทยเยอะด้วย
ครับ
ตัวนั้น
1964
64ถึง 66อ่ะฮะนอกจาก
ฮะ
ตระกูล Honda แล้วเนี่ย ทางฝั่งนิสสันหรือดัตสันก็ยังมีนะพี่โย
ใช่
เป็นตัว Fairlady ที่เป็นตัวเปิดประทุนอะตัวแรกๆนะก็ยังมีให้เห็นกันอยู่ตามพิพิธภัณฑ์หรือตามอะไรก็ไปหาดูกันได้นะครับอ่ะ
อ่า ใช่ อืม
แต่คันนี้นี่ รับรองว่าสตาร์ทติดครับ
จะทัติพี่เขาขับอยู่พี่เขาบอกคันนี้
ขับอยู่ขับอยู่
มีหลังคาแข็งด้วยนะ
ใช่
อ้าวครอบอยู่นะครับดูหลังคาเมื่อกี้เห็นกองอยู่ตรงนู้น
ครับ
นี่ ที่เมื่อกี้ติดค้างไว้
ติดค้างไว้
บอกว่า N360 นี่
อืม
ตัวนี้ยังไม่ได้ทำมีคันหนึ่ง
ไม่ได้มีคันเดียว
นี่มีคันเดียว
อืม
เหมือนงานเฟียสก็ไม่ได้มีคันเดียว
ไม่ได้มีคันเดียว
เฟียส ด้านหลังก็ยังมีอะไรมีอะไรอีกเต็มเลยทีนี้คุณผู้ชม ก่อนจะปิด ช่วงที่2ของรายการ
อืม
ไม่พูดถึงตรงนี้
ใช่
ไม่ได้แล้ว
ตัวท็อปตัวท็อป
ถือว่าไม่ได้มากลุ่มนี้ไม่ได้มาสำนักนี้นี่ไม่ได้มาเซียนของคนนี้
ครับ ครับ
นี่ครับคุณผู้ชม สำหรับเจ้าตัวนี้ ดูจากด้านหน้าดูวิวเผินแล้ว ทุกคนตอบได้เลย35 Porsche 356 ทุกคนก็บอกกันอย่างนี้เลยแต่จริงๆแล้วหลังจากที่เราได้เคาะ
ใช่
มันขึ้นมาเราถึงรู้ว่ามัน
เป็นไฟเบอร์
เป็นไฟเบอร์คุณผู้ชมมันเป็น spec frame
อ่า
อ่ะแล้วพื้นฐานการทำรถแบบนี้พี่โยมันต้องทำยังไงพี่ เราจะใช้อย่างที่บอก ฟอร์ดินานด์ปอร์เช่เนี่ยออกแบบรถเต่านะพี่
ใช่
แล้วก็รถปอร์เช่ด้วย
ใช่คือคนผลิตคนเดียวกันว่ากันง่ายๆ
เอาว่างั้นโอเค
ก็เหมือนแบบเป็นเอายืมพี่ยืมน้องกันอะไรเงี้ยมาใช้เอาลงอะไรมาใช้ร่วมกัน
โอเค
อะไรประมาณเนี้ยอย่างเจ้าคนนี้ก็คือแบบจริงๆแล้วช่วงล่างก็คือเป็นของใต้เต่าเลยโฟกเต่าเลย
เต่า
มันเหมือนในหนังไหมพี่โยเนี่ยเหมือนในหนังนะ
เหมือนในหนัง คือ
ถ้าคุณผู้ชมเคยดูหนังฝรั่ง
เจมส์ดีน
เจมส์ดีน
ที่เจสซี่เจมส์แสดง
ที่ตายคารถเลยว่างั้น
ใช่
<laughs> อ่ะตัวนี้เขาเรียกศัพท์เทคนิคของคนเล่นรถก็เรียก spec frame
spec frame
ไป
เป็นการหล่อไฟเบอร์ขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้ part ชิ้นส่วน
คือ
บางชิ้นบางส่วนของตัวจริงๆมาจริงๆไฟหน้าเนี่ยพี่โย
ของแท้
พูดกันจริงๆแล้ว
ก็คือเต่า
เราดัดแปลงตาหวานได้ไหมพี่โย
ก็ถ้าคือ
พูดถึงมันจะอาจจะไม่เหมือนสักทีเดียวนะ
ใช่มันจะไม่เหมือนแค่ตรงเลนส์แค่นั้นเองอย่างอื่นใช้ด้วยกันได้หมด
ครับผมก็จริงๆแล้วอยากจะเปิดข้างในดูเลยทีเนี้ยเกรงใจพี่เขาทำกันฝุ่นไว้แง้มๆให้ดูนิดนึงได้ไหมคุณต้น
อืม
นี่
ครับ
มันจะปิดยากนะ
กวางเบาะแดง โอ้โหแดงมารูนอย่างนี้นี่สุดๆนะคุณผู้ชม
อะไรพี่
นี่เป็นไงครับ โอ้โห
มา
นี่ถือว่าเป็นคันที่ผมตั้งใจมาดูที่สุดเลยเพราะคิดว่ายังไงถ้าผมมีรถเต่าเนี่ย
ครับ
ผมลุยแน่ ผมสั่ง spec frame อย่างนี้มาทำแน่แต่ตัวนี้จะพิเศษกับตัวอื่นพี่โยก็คือเนี่ย
อืม
ลักษณะของซุ้มล้อที่เขาทำเป็นลักษณะกึ่ง racing หน่อย
ใช่ตัวนี้มันจะเหมือน การแต่งในยุคนั้น ที่พอเขาใส่ล้อผ่าใช่
เป็นโป่งใหญ่ ล้อผ่าแล้วก็ใช้โป่งใหญ่แต่จริงๆแล้วผมชอบแบบเดิมๆเขานะ
ใช่ ฮะ
ก็มีความโค้งมนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรถคลาสสิกอีกชนิดหนึ่งที่นักเล่นรถทั่วโลกรู้จักกันดีแล้วก็ เป็นที่ต้องการแต่อาจจะ กำลังถ้าเราจะไปซื้อรถอย่างเงี้ยมันคงเอื้อมไปไม่ถึงแน่นอน แต่ถ้ามันมีโอกาสที่มันจะสามารถทำได้ในราคาถูกเช่นเอารถเต่ามาแล้วก็
ใช่
สั่ง spec frame พวกนี้มาราคาจะถูกลง แล้วก็สวยด้วยแนวด้วย
คือ ไม่บอกก็ไม่มีใครรู้
ไม่บอกไม่มีใครรู้
<laughs>
ทุกคนก็เห็นก็นึกว่าเฮ้ยโอ้โหเป็นพอร์เช่เป็นแบบเป็นพอชเป็นอะไรไปแต่จริงๆแล้วมันคือพื้นรถเต่าครับคุณผู้ชมนี่
ใช่ คือแต่คือเจ้าของก็คือใส่ใจรายละเอียดอ c เซสซอรี่อย่างอื่นคือของแท้
นี่เขาต้องใส่ใจรายละเอียด ใช่เลย
พื้น
อ่า
ครับ
ฐานรถเต่า
พื้นฐานรถเต่า
ใช่
อ่ะคุณผู้ชม งามๆไปแล้วสำหรับรถในท้องเรื่องเปิดกรุบุกถ้ำเซียน part แรกนะเอาเฉพาะห้องนี้ก่อน
ใช่ ครับ
ด้านหลังยังไม่นับนี่ยังไม่ได้พาเข้าไปเพราะว่า
ยังมีอะไรเพียบ
เขาค่อนข้างลำบากเพราะว่าอะไร ที่หายากๆอะไรที่ใครคิดว่า เมืองไทยน่าจะน้อยเชื่อไหมคุณผู้ชมกองอยู่ในกรุนี้
อ่า
เดี๋ยวช่วงหน้าผมมีไฮไลท์เด็ดๆอะไรอีกทางฝั่งนู้นเดี๋ยวผมพาไปดูครับผม
ครับ